สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมเล่นตามมุมมาฝากกับเด็กๆนะคะ ซึ่งกิจกรรมเล่นตามมุมนะคะ ก็จะแบ่งด้วยกันทั้งหมด สี่ มุมนะคะ ก็จะมีมุมบล็อก มุมหนังสือ มุมครัว แล้วก็มุมเกมการศึกษาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละมุมกันเลยนะคะ ว่ามีมุมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพี่นีนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเรียกว่ามุมบล็อกนะคะ เด็กๆมองดูของเล่นนะคะ แล้วเลือกในสิ่งที่เด็กๆสนใจนะคะ มาหนึ่งตะกร้านะคะ ยกมาหนึ่งตะกร้าเลยนะคะ เมื่อเด็กๆยกมาหนึ่งตะกร้านะคะ วิธีการเล่นก็คือให้เด็กๆหยิบขึ้นมาทีละหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปได้เลยนะคะ อ่า เมื่อต่อเรียบร้อยนะคะ จากนี้วิธีการเล่นวิธีการเก็บก็คือให้เด็กๆแกะของเล่นนะคะ ออกมาอย่างละหนึ่งชิ้นแล้วก็ใส่ในตะกร้านะคะ แล้วก็นำตะกร้านะคะขึ้นชั้นวางเหมือนเดิมนะคะ แล้วการเล่นทุกครั้งเนี่ยหลังจากเล่นเสร็จแล้วให้เด็กๆล้างมือนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ วันเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับพี่ข้อแล้วก็พี่นกฮูกนะคะ พี่ข้อกับพี่นกฮูกจะมาแนะนำมุมหนังสือค่ะ ว้าว มีหนังสือเยอะแยะเลย พี่นกฮูกอยากอ่านนิทานเรื่องอะไรคะ อ่า ก็ตกลงของเรานะคะ หยิบหนังสือมาจากตรงไหนเอ่ย อ่ะพี่นกฮูกหยิบเล่มนี้ พี่นกฮูกจะอ่านนิทานเล่มนี้ อ่ะพี่นกฮูกอ่านอ่านอ่าน ปูนปูนอ่ะพี่นกฮูกอ่านเรียบร้อยแล้ว พี่นกฮูกต้องเก็บตำแหน่งเดิมนะคะ อ่ะเก็บที่เดิม เด็กๆทำแบบนี้นะคะ อ่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะ คุณครูป้าเพนนะคะ มุมครัวนะคะ อุปกรณ์มากมายนะคะ วันนี้ ก่อนนักเรียนจะเนี่ยเข้ามาในมุมครัวนะคะ นักเรียนต้องรู้กฎกติกาในการ เล่นนะคะ มีของอุปกรณ์หลายอย่างนะคะ เด็กๆก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ อย่างจะขนมปังนะคะ เด็กๆก็ นะคะ นี่นะคะ ก็นะคะ ก็ วางไว้นะคะ นักเรียนก็อยากทำอะไรต่อนะคะ นักเรียนก็ไปสามารถหยิบมานะคะทำนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกๆอย่างเด็กๆก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ แย่งกันได้ไหมคะ แย่งกันได้ไหมคะ แย่งกันไม่ได้นะคะ ก็ช่วยกันเล่นนะคะ ช่วยกันเก็บนะคะ ของเล่นทุกอย่างนะคะ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เล่นเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้อง ไปล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่ซีนะคะ วันนี้คุณครูพี่ซีมีเกมการศึกษามาให้เด็กๆเล่นนะคะอ่ะมาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อน มันมีจิ๊กซอว์ มีวัฏจักรของไข่ แล้วก็ ตัวต่อ ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีการบล็อกตัวเลขนะคะอ่าโดยวิธีการเล่นนะคะ เด็กๆสนใจอันไหน เด็กๆก็หยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วก็แกะออก อ่ะเสร็จแล้วก็เด็กๆทำการต่อจิ๊กซอว์ ก็ทำการต่อจิ๊กซอว์ อ่า เด็กๆทำเสร็จแล้วอ่ะเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องเก็บไว้ที่เดิมอ่ะสำหรับเกมการศึกษาก็มีเท่านี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ